ถูกสอบเป็นชั่วโมงบิ๊กโจ๊กเปิดใจหลังมอบตัวถูกออกหมายจับยันพิมพ์ลายนิ้วมือขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถูกสอบเป็นชั่วโมงบิ๊กโจ๊กเปิดใจหลังมอบตัวถูกออกหมายจับยันพิมพ์ลายนิ้วมือไม่หวั่นกระทบตำแหน่งปัดตอบถูกกลั่นแกล้งหรือไม่จากกรณีศาลอาญาอนุมัติหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.คดี BNK Master ข้อหาฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินตามที่สมคบกันตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 มาตรา 5 9 10 ก่อนที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะเดินทางเข้ามามอบตัวที่สน.เตาปูน เมื่อวานนี้ 20 นาฬิกาวันที่ 2 เมษายน 2567 ที่สน.เตาปูนผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังสอบปากคำนานเป็นชั่วโมงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ได้เดินทางกลับโดยใช้ประตูด้านหลังและได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆหลังถูกออกหมายจับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าขอไม่พูดรายละเอียดตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว ก็จะประกันตัวตามปกติ ซึ่งวันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการกล่าวหาตามหลักกระบวนการการยุติธรรมของไทยตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษา ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์และก่อนหน้านี้ตนก็ถูกออกหมายเรียกมาหลายครั้งแล้ววันนี้ถูกศาลออกหมายจับก็ต้องยอมรับและต่อสู้ตามกระบวนการส่วนเรื่องพิมพ์ลายนิ้วมือก็ยังยืนยันว่าทำตามขั้นตอนปกติ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าปฏิเสธการพิมพ์ลายนิ้วมือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่นะพิมพ์ตามขั้นตอนปกติสำหรับการออกหมายจับครั้งนี้กระทบกับตำแหน่งตอนนี้หรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าไม่กังวลส่วนเรื่องทางวินัยก็ยืนยันว่าไม่กังวล สำหรับเรื่องนี้จะต้องรายงานนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าตามกระบวนการแล้วต้องรายงานขั้นตอนยังไม่ระบุวันเมื่อถามว่าการออกหมายจับครั้งนี้เชื่อว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่ายังไม่ขอตอบตรงนี้ขอให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมและวันนี้ก็ใช้สิทธิประกันตัวออกมาเมื่อถามว่าปฏิเสธหรือรับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่ารายละเอียดในสำนวนขอยังไม่พูด โอ้โหคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรคะสามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะก็ยังหาจุดจบยังไม่ได้ ว่าตกลงแล้วนะคะว่าบิ๊กโจ๊กนะคะยังจะเป็นแมวเก้าชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือว่างานนี้จะจำนนหลักฐานหรือเปล่านะคะเรียกได้ว่าข้อมูลตรงนี้นะคะต่างๆนานาเลย เรียกได้ว่าหลักฐานต่างๆนะคะก็ทำให้ประชาชนเริ่มสงสัยว่าจริงๆแล้วเป็นความจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊กเพื่อตัดขาจากการขึ้นเป็นผบ.ตร.หรือไม่ เรียกได้ว่ารอบนี้นะคะหนักกว่ารอบก่อนอีก คุณผู้ฟังยังไงก็ต้องรอติดตามชมนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งต้องขอบอกเลยนะว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะคะโจมตีหนักมากๆ อย่างเช่นคุณสนธินะคะเรียกได้ว่าก็ออกมาแฉอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอย่างกรณีของบิ๊กโจ๊กนะคะเรียกได้ว่าสาวไปตั้งแต่การทำร้ายลูกน้องเอ่ยการใช้อำนาจกับลูกน้องเอ่ยนะคะเรียกได้ว่าวันนี้ก็มาถึงจุดที่ออกหมายจับแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้ยืนยันว่า เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าตัวเองบริสุทธิ์นะคะยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะ